กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า กินส้มตำ ส้มตำหมูยอ วุ้นเส้น ส้มผักแป้น ส้มผักกุ้ยช่าย เฮ็ดเองเก็บเองในสวนเด้นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ อ้าย ครั้งแรก ครั้งแรกที่เฮ็ดแบบส้มผักแป้นได้กิน ครับ สองมื้อเลยพี่น้อง แซ่บมาก ใส่วุ้นเส้น บ่มีขนมจีน นึกว่าเจ้าของมี หาเบิ่งบ่มี หมูยอ ผักกับผักบุ้งกับผัก ส้มผักนี่แหละพี่น้อง ผักบุ้ง มันกินบ่ทันเลย มันเข้าตู้เย็นน่ะ นึกว่าเจ้าของมีอันขนมจีน โอ้ จะได้ไปซื้อขนมจีนแล้วบัดนี้ ฮ้อน ฮ้อน เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าฝนสิตก ยังหยุดอยู่จ้ะ พักร้อนอยู่จ้า ตอนนี้จ้า หยุม หยุมสองมือสองตีน ทอดสเต็กมาให้ลูก หมูสามชั้น ข่อยกลืนลืดกลืนลืดเลยพี่น้อง เรื่อยๆ เรื่อยๆ ปึ๊ดเลย มาเอาเด้อส้มผัก ถ้าอยู่ใกล้ๆ แซ่บแซ่บ